ท่านเจ้าภาพนะครับ แล้วก็กราบขอบคุณท่านผู้หลักผู้ใหญ่ ท่านพ่อบ้านสะพานเมือง คณะผู้บริหารนะครับ คุณพ่อผู้ใหญ่บ้าน คุณพ่อผู้ซอยนะครับ ท่าน อบต. ไปถึงคุณพ่อคุณแม่พี่น้อง คณะ อสม. ที่ดูแลนะฮะ ความเป็นอยู่ของพี่น้องเฮา และก็ให้โอกาสในงานบุญงานกุศล ความตั้งใจที่แน่วแน่นะครับ เพื่อผู้ให้ชีวิตอินทรีย์แก่ลูกแก่หลานนะครับ นั่นก็คือบุพการี ผู้มีบุญมีคุณต่อลูก นี่คือการแสดงความกตัญญูกตเวทีนะครับ ต่อพ่อแม่ของเพิ่นนะครับ นั่นก็คืองานบุญอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลถึงคุณพ่อนะครับ ของเสี่ยวีของเฮานะครับ ที่เพิ่นล่วงลับดับขันธ์จากไป คุณงามความดีนะครับ ที่ลูกๆทุกคนได้ตระหนักนะครับ แล้วก็อยากสนองบุญคุณนะครับ ของคุณพ่อนะครับ ที่ให้ชีวิตแก่ลูกๆในตระกูลนะครับ คณะท่านเจ้าภาพนะครับ เพิ่นก็ได้มีมื้อบุญมื้อกุศลขึ้นมานะครับ พอดีมาประจวบเหมาะกับเป็นช่วงนะครับ ภัยมหันตภัยทั่วโลกนะครับ เกี่ยวกับภัยโควิด 19 มาตรการต่างๆนะครับ เพิ่นก็ดูแลเบิ่งแยง